สวัสดีค่ะ มาพบกันในตอนค่ำนะคะ ของวันพฤหัสที่นอร์เวย์นะคะ วันนี้เชฟมดจะมาแบ่งปันอะไรนะคะ เดี๋ยวจะมาอธิบายให้ฟังว่าจะมาให้สาระอะไรดีๆกับเพื่อนๆ ชาเลนจ์ประจำสัปดาห์ หลายๆคนมือใหม่อาจจะยังไม่เข้าใจว่ามันคืออะไร เขาให้เรามาทำอะไร ชาเลนจ์หลังบ้าน หลายๆคนอาจจะลืมดูไปว่า แดชบอร์ดที่อยู่หลังบ้านเนี่ย มันจะมี challenge แต่ละสัปดาห์สัปดาห์สัปดาห์มาให้เราทำ และหลายๆคนมือใหม่ อาจจะไม่ได้สังเกต หรืออาจจะไม่ได้ฟังเพื่อน หรืออาจจะไม่รู้ว่าเขาให้มาทำอะไร บางคนก็ไม่ได้อ่านหรือศึกษาว่าเขาให้มาทำอะไร วันนี้มีคำตอบจ้ะ จะมาบอกกัน บอกเพื่อนๆมือใหม่นะคะ หลายๆท่านที่ยังไม่ทราบ มดก็จะมาแนะนำนะคะ ชาเลนจ์ประจำสัปดาห์ที่อยู่ในเครื่องมือแดชบอร์ด และเราจำเป็นต้องทำให้ได้ไหม วันนี้จะมาพูดให้ฟังว่าเขาคืออะไร ถ้าเราเข้าไปที่แดชบอร์ดมืออาชีพ หรือบางบางบางเครื่องจะเป็นคำว่าเครื่องมือ อืม บางเครื่องจะเป็นคำว่าจัดการ ที่หน้าโปรไฟล์ของเรา เปิดเข้าไปปุ๊บ จะมีคำว่า ชาเลนจ์ประจำสัปดาห์ อืม ถูกต้องไหมอืม ชาเลนจ์ประจำสัปดาห์เนี่ยคืออะไร เขาก็คือเงื่อนไขที่ Facebook สร้างขึ้นมาให้เรา ลักษณะแบบว่าเหมือนเล่นเกมอะอะไรประมาณนั้น แต่ละหนึ่งสัปดาห์น่ะ เราจะต้องทำงานอะไรบ้าง เพื่อที่จะจะให้ผ่านหรือครบตามกำหนดที่ Facebook กำหนดมาให้เราทำ และถ้าเราทำครบนะคะ เราจะได้อะไรบ้าง เราจะได้การเข้าถึงผู้คนมากขึ้น และคลิปมันก็จะดัน เอ ไอ จะดันคลิปให้เรานะคะ ชาเลนจ์ประจำสัปดาห์มีอะไรบ้าง อ่า เลื่อนลงไปอีกนะ เลื่อนลงไปข้างล่าง จะมีคำว่า มีผู้ติดตามกี่คนขึ้นไป อืม แล้ว แล้วกี่เปอร์เซ็นต์ จำนวนกี่คนสัปดาห์นี้เราต้องทำ ถ้าเราทำครบตาม ตามนี้นะคะ ที่ ที่เขาให้งานเรามา เขาจะมีเครื่องหมายติ๊กถูก และหัวข้อต่อไปนะคะ คุณจะต้องสร้างโพสต์กี่โพสต์ต่อสัปดาห์ พอสร้างโพสต์ตามกำหนดแล้วนะคะ เขาก็จะติ๊กถูกให้เราภายในสัปดาห์นั้นเลย และข้อสุดท้ายก็คือ เราจะต้องตอบคอมเมนต์เพื่อนๆ ที่มาคอมเมนต์เรานะคะ เขาจะระบุให้เลยว่ากี่คอมเมนต์ ห้าสิบ คอมเมนต์ หนึ่งร้อย คอมเมนต์ เออ ถ้าเราทำครบทุกอย่างเขาจะติ๊กให้หมดเลย และถ้าเราทำให้เสร็จสมบูรณ์ตามที่ เอ่อ แดชบอร์ด หรือตามที่ challenge เขาให้มา มันจะขึ้นบอกว่าเสร็จสมบูรณ์แล้ว และการดันส่งนำส่งของคลิปเราหรือช่องของเรามันจะดีขึ้น อันนี้คือเรื่องจริงนะคะ นั่นแหละทำให้ได้ร้อยเปอร์เซ็นต์แต่ละทุกสัปดาห์ ร้อยเปอร์เซ็นต์คืออะไรนะคะ ที่มดทำที่ผ่านมา ตื่นเช้ามาปุ๊บ มดจะโพสต์รูปบ้าง โพสต์โพสต์ข้อความบ้าง ให้กำลังใจเพื่อนบ้าง ให้กำลังใจเพื่อนที่ทำครีเอเตอร์กันบ้าง อืม แล้วอาทิตย์หนึ่งมดก็อาจจะลงคลิปยาวสักสองคลิปถึงสามคลิป คลิป reel ประมาณทุกวันพุธให้ทุกวันเลยคลิป reel เนี่ยห้าถึงหกคลิปต่อวันก่อนที่มดจะผ่านเนาะ แล้วก็ story นะคะ ก็ลงด้วยให้ได้ครบทุกวัน แต่หลายๆคนนั่นอ่ะ อย่าลืมเด้อ story นะ ถ้าคนที่เข้ามาหาเงินในเฟซจริงๆอ่ะ มดไม่แนะนำให้ใส่เพลงนะคะ เพราะว่าเข้าใจคำว่าเพลงมันดึงดูดผู้คน เพลงมันดึงดูดหน้าความสนใจนะคะ แต่ถ้าเราคิดจะสร้างรายได้ พยายามอย่าใช้คลิปเสียงที่มีลิขสิทธิ์ หรือคลิปที่คลิปเสียงที่ไม่ใช่ของเราเอง เน้นเน้นเน้นเอ่อต้นฉบับให้ได้เยอะที่สุด แล้วมันจะแล้วมันจะประสบผลสำเร็จเร็วมาก สิ่งที่มดอยากแนะนำนะคะ นั่นแหละนั่นแหละ นี่แหละเหตุผลว่าทำไมเขาถึงให้ challenge เรามาทำ Facebook เขาจะให้ challenge มาแต่ละสัปดาห์สัปดาห์ ใจใจใจของ Facebook นะคะ ถ้าเราทำตาม challenge ทำตามกฎ กฎที่เขาให้มานะคะ กฎชุมชนเนี่ย พวกเนี้ย challenge พวกเนี้ย มดบอกเลยว่าถ้าเราเดินตามกฎนี้ได้ มันจะดีมาก แล้วมันจะดันส่งคลิปเราดีมาก นี่นี่ช่องที่สองของมด มดทำมาไม่กี่อาทิตย์เองอะเพิ่งเปิดวันที่สิบหกเต็มเต็มเปิดเปิดทำคลิปเครื่องมืออาชีพวันที่สิบหก ตอนนี้เพื่อนผู้ติดตามร้อยกว่า มีคอมเมนต์ มีการนำส่งคลิปดีมาก แล้วก็มีเพื่อนมาคอมเมนต์ อ่ะทำไมทำไมทำไมมันถึงนำส่งดี เพราะอะไร เพราะว่ามดจะเข้าไปเช็คหลังบ้านตลอด แล้วก็เข้าไปดู dashboard ที่เขาเอ่อให้เรามาว่ากิจกรรมสัปดาห์นี้เราต้องทำอะไรบ้าง ตอบคอมเมนต์หนึ่งร้อยคอมเมนต์ทำคลิปส่งอ่าห้าคลิปต่อสัปดาห์ คลิป reel สิบคลิปต่อสัปดาห์ แล้วก็คลิปยาวสองคลิปสามคลิปอะไรก็แล้วแต่นะคะ แต่พยายามให้เป็นต้นฉบับให้ได้เยอะที่สุด สิ่งที่มดอยากจะแนะนำถ้าเพื่อนๆจะมาเปิดสร้างรายได้อย่างจริงจัง บางคนก็อาจจะว่า โอ้ยทำไปแล้วไม่ได้เลย ไม่เห็นได้เลย นานจังเลย นู่นนี่นั่น ของมดปีกว่านะคะ ปีกว่าที่มดประสบผลสำเร็จในการสร้างรายได้ มดเดินผิดถูกบ้าง เรียนรู้จากเพื่อนในครีเอเตอร์ซึ่งกันและกันบ้าง แต่ถามว่าประสบการณ์ที่ผ่านมาที่มดได้ในอีกช่องช่องหนึ่งช่องแรกที่มดทำมา ทั้งผิดทั้งถูก มดก็จะแนะนำเพื่อนๆนะคะ ให้เดินให้ถูกทางสำหรับคนที่อยากสร้างรายได้จริงๆสำหรับคนที่อยากได้เงินเร็วจริง อยากนำมาแบ่งปัน แล้วก็อยากนำมาให้เพื่อนๆ ได้เดินให้ถูกทิศถูกทาง และให้มันสร้างรายได้ได้จริงๆ เนี่ยค่ะความหมายของ dashboard แล้วก็ความหมายของ dashboard มืออาชีพ แล้วก็ความหมายของ ชาเลนจ์ ประจำสัปดาห์ พยายามเช็ค ชาเลนจ์ ทุกวันนะคะ ว่าเราขาดเหลืออะไร ตกขาดอะไร ไปทำให้มันครบตามที่เขาบอกที่เขาแจ้ง นั่นแหละ ถ้า ร้อยเปอร์เซ็นต์ เมื่อไหร่นะคะ คลิปคุณดันดี ส่งผลดีต่อช่องคุณแน่นอน สิ่งที่มดอยากจะฝากวันนี้นะคะ เดินให้ถูกทิศ เดินให้ถูกทาง ฟังคนที่เคยมีประสบการณ์มาแล้วนะคะ เขาอาจมาแบ่งปันความรู้ดีๆ ให้เรา ให้เราได้มีรายได้เหมือนเขา เนี่ยค่ะ สิ่งดีๆที่มดจะมอบให้ในวันนี้ ถ้าชอบก็กดคลิปนะคะ กดคลิป กดใจ กดไลค์ กดแชร์ กดคอมเมนต์ให้หน่อยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้แบ่งปันสำหรับเพื่อนๆที่อยากสร้างโอกาสตรงนี้ รายได้ในอากาศนะคะ มดก็อยากแบ่งปันค่ะ ยินดีเสมอ ขอบคุณนะคะสำหรับที่ฟังคลิปจนจบ และยินดีให้คำปรึกษาใต้คอมเมนต์ไว้เลยนะคะ ใครอยากรู้เรื่องอะไร อยากรู้ว่าปัญหาที่เจอแล้วต้องแก้ยังไง หรือว่ามีการรายงานที่เราเครื่องมือเรายังไงนะคะ ตอนนี้มดก็ยินดีให้คำตอบให้คำปรึกษากับเพื่อนๆได้ เพราะว่าปัญหาที่มดเจอมามดก็เกือบครบทุกอย่างแล้ว <laughs> เกือบครบทุกอย่างแล้วพูดได้ง่ายๆนะคะ วันนี้ก็กราบสวัสดีเพื่อนๆ แล้วก็ยินดีแบ่งปันความรู้ให้เพื่อนๆนะคะ เพื่อดำเนินในการสร้างรายได้ในช่องของตัวเอง วันนี้ก็กราบสวัสดีค่ะ